โอ้มันก็คือเสร็จหมดทุกคันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้ข้าววิ่ง คนละพ่วงแล้วนะครับทุกคน
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแต่กล้องเข้ามาได้นะครับผมหมดอยู่ข้างนอกนะครับผม
วันนี้วิ่งเข้า
<coughs>
สงสัยไม่ได้เอา
แต่ผมเอารถเสียกล้องมาขับแล้วครับผม
เอา
ข
<laughs> วันนี้โดนขโมยนะครับไม่กล้า
อยืมสักคันครับ ไปกันครับทุกคน
นั่งขับรถ
ผู้ตายคนพิการอ๋อแตกสองครับกระจกแตกไปแล้วรถเสียกล้องครับ
อ๋อ
เกินไปไหมหัวหน้าตะวัน
โยกเยก โยกเยกเลยรถข้อย
ผมปิดผ้าใบวิ่งแล้วครับ
เข้าไปวิ่ง ปิดได้แค่ข้างหลังครับแม่ไม่รู้ปิดยังไง อันนี้คันเสียกล้องไม่มีเข้าไป
<laughs>
ทางจอดแล้วพี่
ไปทางไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมมาจอดรอครับร้านข้างนอก
แซงทางแคบครับถือว่าวิ่ง
ได้ ได้ว่า ไปเรื่อยๆ
อู้แบบใจมาก
อ้าวยังสิมาซน
รถไหลรถไหล จอดรถไม่ตรง
ไม่ต้องบอก
สักครู่นะครับคุณหน้าเดี๋ยวผม กำลังวิ่งไปดู
โอ
จุดลงก่อน
ไปจอ้ดรถใหม่แหน่ ไปจอดรถใหม่แหน่
รถคันนี้มีลูกอะไรกลมๆมันเพื่อ หม้ออะไร
ฮะ อ๋อ
ลูกยังไง ลูกยางมะรุมกลมครับ
อู้นี่ครับ
น่าจะเป็นของไอ้เขียว
ลูกขาวๆอย่างนั้นอะไร
ข้อยบ่รู้
ฮะ
บ่แน่ใจข้อยบ่แน่ใจ บ่แม่นนะ
เออ อิหยังวะ ก่อ
อิหยังของโซดามันบ่แม่น
วัยรุ่นรถบรรทุกพ่วงอีกแล้วครับวันนี้เข็นข้าว ไลบรารีวาสนา
ต้องถามหัวหน้า อันนั้นหยัง
<chuckles>
ฮะ
ต้องถามหัวหน้าปิ๊กข้อยบ่แน่ใจคือกัน
เอา เรื่องครับ
เอาเรื่อง
ครับช่วยหาหน่อยได้ไหม
ไปนะครับ
เราควรไปลงตรงไหนนะครับ ควรไปลงตรงไหนกันดี
ดูภาพนิ่งก่อนนะครับทุกคน
เราพี่ว่าเอางี้ว่าเรา
โอ้น่าจะท่าเรือเนาะ
เตรียมตัวออกรถ
ดูแล้วน่าจะเป็นท่าเรือ
เราวิ่งกี่เลนนะ
นะ
เราวิ่งกี่เลน
สี่เลนครับผม โอ้
ครับ
เยอะครับ
ไกลๆนะครับ
โอเคหัวหน้าบอยมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าผมพร้อม
พร้อมครับพร้อมพร้อมซิ่งเหมือนกัน
เริ่มพร้อมซิ่งแล้วครับผม ตานำเลยนะตะวันนำก็ได้ครับผมตะวันดูทางก็ได้
ยังไงพี่
ผมไม่รู้ทาง
มีใครรู้ทางบ้างครับเนี่ย
ท่าเรือ
หน้าตาคนเก่งรู้
ท่าเรืออยู่ตรงไหนอะ
อ๋อเดี๋ยวผมพา
รู้ตัว ทางที่เลนเนี่ยนะครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวผมนำก็ได้ครับหัวหน้างั้น รถตอนนี้กำลังออกเลยนะครับผม
รถออกมาแล้วนะครับคันที่สอง เดี๋ยวขี่หัวใช่ไหมหน้าบอย
เอ้ารถไฟก็บ่ติด เออ อ๋อ
เราวิ่งไปรุ่นอเมริกาโอ้ยจะ
รถไฟติดแล้ว
อ่า
โอ้
คือ
เรียบร้อย
คือไปทางไหนกันครับเนี่ยผมก็งงนะครับตัวนี้
แมปดูอย่าง
<chuckles> แป๊บแป๊บ
แมปดูใหญ่นะครับทุกคน
ใช่ใช่ครับหัวหน้าแมป งงมากเลยครับตัวนี้ผม
ไปที่เลนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับข้างหน้าไหม
กลับรถครับ รถครับกลับรถ
กลับรถเหรอ
กลับรถเลยครับ
โอ้ตรงนี้มีที่กลับพอดีครับ
กลับรถครับทุกคนกลับรถครับ โอ้ที่กลับรถจริงๆนะเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่ครับหัวหน้า
เขายังไม่มีงบทำถนน ต่อครับ ทางไปนาใครก็ไปกับดินไปเลย ยังไม่มีงบเทคอนกรีตเทลาดยาง ไอ้ชอ
เย้เขาถอยอ่อนครับ ถอยอ่อนครับ <chuckles>
ไปฝั่งนู้นเหรอครับพี่ เดี๋ยวเลยเอา
เอ้ ย
โอ้ตาย พี่บอยไปฝั่งไหนครับ
อ๋อทางนี้ครับผม
ได้พี่ หน้าเจ้าไปก่อนเลย
ไปครับไปครับ
ไปเลยครับเลย
หน้าปิดท้ายคอยเด้อรถเจ้ามัน สุดยอดขนาด เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งว่า พี่บอยวิ่งไกลไหมวันนี้ครับ
ฮะ
วิ่งไกลไหม
โอ้น่าจะไกลครับผม ไกลมากเลยครับ
อเมริกา 500ครับวันนี้ไป การซิ่ง
ถ้ามีดินก็ดีเลยเนาะ
ไม่มีใช่ไหมนะมีแต่ธัญพืชใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
ต้องมาลึกกึกกึ๋ยวางดินเลยใช่ไหมเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่
ต้องมาลึกกึกกึ๋ยต้องมาลึกกึกกึ๋ยด้านนอกนะเนี่ย
ดิน ดินก็ไม่ มาไม่ได้กึกกึ๋ยก็ไม่มีครับตอนนั้น
ต้องมาลึกกึกกึ๋ยแบบด้านนอกครับผม
โอ้ใช่ใช่
เหมือนแมปพนาตะวันตอนนั้นนะ
โอ้ครับผม
กึ๋ยกึ๋ยมาเลยอ่ะอันนั้นกึ๋ยได้เลยอ่ะ
อือฮึ
แต่เราต้องเอาไปโคมาตัดกันเหมือนเดิม
โอ้รถตาแรงนะครับไปมองไม่เห็นรถตูดแล้วนะครับ
หัวหน้าถ้ามันลึกกึกกึ๋ยข้างนอกแล้วเซโลก็มีครับ
ฮะ
ในเซโลก็มีถ้าทำข้างนอกแล้วในเซโลก็มี
จะนำไหมครับถึงที่เลยแล้ว
ถึงสี่เลนแล้วเราไปทางไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว
เดี๋ยวตอนนี้ถึงสี่เลนแล้วโอ้โอ้เดี๋ยวพี่นำก็ได้งั้นน่ะ
นั่นแหละ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ่า สมมติว่าเราตรงไปใช่ไหม ปึ๊บลงนี่นะครับ โอ้มาถูกทางด้วย โอ้มาสี่เลนแล้วครับ ตัดกันยาวๆครับผม
ไปครับ พร้อมซิ่ง
ไปข้างหลัง ทางเด้อ
โอ้
ถ้าแน่ได้บ่
เอ้ยจะตายได้รถไฟอู้เป็นยังวะ โอ้โห คอยซื้อกันนี่ดี ขออภัยในบางลีลา ตึงส้นในหัวหน้าตอนนั้นหลักความพูดครับส้น
เอาเฮ้ยโอ้มันติดกล้องกล้องไปแล้วนะ
รถถอยติดกับลูกเจ้า
แม่นติดกล้อง
เดินนาได้ปะ
ตะว่าแมปมันใหญ่ไหมมันลื่นไหมเอ้า
รอ
เรียบร้อยไปแล้ว
นั่นเดี๋ยว
นี่ขอต้นไม้บ้างเจ้าหัวหน้า
จมน้ำไปแล้วครับช่างตาเรา
เอา รอข้อยแหน่
หลับในครับหลับในครับกลางคืนอดหลับอดนอนไปหน่อยครับทำงานหนัก
<laughs> ไปก็ดื้อ ไปก็ดื้อครับ
อืม
เกิน 25 ชั่วโมงนะครับ
เอง ตกว่าตุก
โอ้
เอ้ยรถใครตกน้ำไปแล้วผมไปตามหรือเปล่า
<chuckles>
นะครับหัวหน้าปิ๊กครับ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
ผมปรับใหม่นะครับหัวหน้าผมไม่รู้ว่าวิดีโอผมจะคมหรือเปล่าผมปรับเป็น70,000
เอาเป็ด
อ๋อครับลองดู
ใช่ใช่ครับจะได้ไม่กินจิกนะครับโอ้โหใช่ใช่
ผมว่าก็คมอยู่นะ ผมว่าคมครับพนาค่าพนาตอนนี้มันคมดีนะ
โอ้ครับผม ผมเพิ่งปรับวันนี้เองครับหัวหน้า
ของผมก็ประมาณแสนมั้ง
โอ
ของผมปรั้บแสนนะแต่ก็มันก็ไม่กินมอนาเท่าไหร่นะของห้า 200,000ใช่ไหมตอนแรก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ตอนนี้ผมปรับเหลือ70,000ก็20 นาทีเพิ่ง9 กิกเองครับ
แต่ผมปรับ200,000เหมือน ที่ผมกระตุกไปเลย
โอ้ โห
โอ้
ปุ้ง
โชว์เอาลูดพี่ล
เฮ้ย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 ู
ด
อู้อู้เอ้าหัวหน้าลูกผมเป็นหยังวะ
ลูกโบราณหนี
บ่ คือว่าแนวนั้น
ไม่เป็นไรนี่แกง
ลูกลูก
รถไฟมาตามมารถไฟกา ตาไปหา
ลูกชาย
โอ้โห
กากาไปหาตา
เออลูกชาย นำทันเขาบ่น้อ หัวหน้าบิ๊กบอกว่าโอ้ยตายแล้ว
<chuckles> อุบัติเหตุ หลายหลายกันหลายๆเลยครับผม
ทุกคนต้องเจอครับตอนนี้ อุบัติเหตุ เออ รถไฟมาทางหลังแบบแห้ง
บ่แฮง
อุ้ยหัวหน้า
โอ้โห
ตาดู
หัวหน้าว่า map มันกินสเปคหน่อยไหมครับ map มันใหญ่นะครับ
อุ้ยตา หัวหน้าตาไปบาย ผมว่าผมหน่วงอยู่นะหัวหน้า
โอ้ใช่ใช่ครับ
หน่วงเหมือนกันครับหน่วงเหมือนกัน
หน่วงผมว่ารถด้วยแหละ แมปก็ไม่แน่ใจครับ
โอ้ครับผม
ครับต้นไม้เยอะอยู่นะครับ
แต่บางวันเล่นแมป วันนั้นกับแมปที่เราวิ่งไอ แมปสะพานหักอะลื่นอยู่นะผมวันนั้นอะ
โอ้ map นั้นก็หน่วงนะครับ
แมปสะพานหักนะ
ใช่ใช่ครับหัวหน้าถ้าเปิดติ๊กน้ำเนี่ยหน่วงเลยครับ
วะ
น้องหัวหน้าติดอะไรไว้เนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
บูน้ำวอเตอร์นี่กินกระตุกมากเลย น้ำนิ่งสมจริงนิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเด้อหัวหน้าตะแป๊บหนึ่งครับ
ตามหัวหน้าบอยไปครับทุกคน หัวหน้าบอยขับยังนิ่งครับ
โอ้ข้างหลังชนกันดุเดือดหัวหน้า
อู้
โอ้อะไร
มาถึงแล้วครับหัวหน้า
โอ
นู่นมีไฟด้วยหัวหน้ามีไฟด้วยอืม
้
เอาไฟมาใส่ท่อรถได้ไหมครับเนี่ย <chuckles>
เหมือน
แทงได้แทงได้แทงไปเลยเด้อ
ตรงนี้เหมือนสร้างใหม่เลยนะ
แทงได้แทงไปเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
อูแมปนี้สวยนะครับ
แบบหน้าดันครับแบบนี้ผมว่าเอารถมาดันเกิดกัน
ใช่ใช่ครับผม
โอ้ยทางโค้งมันเยอะเกิน
ยาวเกินหน้ารถชน ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาเสาไฟ
<chuckles>
เป็นที่ดีครับ
โอ้ เบรกที่ดีเบรกคือเบรกที่เสาไฟใช่ไหมครับหัวหน้า
ใช่
<chuckles>
ว้า
โอ้ข้างหน้าเข้าทางแคบเติบนึงครับผม
ลูกมันตายแหม
มันสะบัดบ่ข้างหน้า
เดี๋ยว
แม่นลูกมันสะบัด
หัวหน้าอย่าเพิ่งมานะครับเดี๋ยวผมถอย ถอยก่อนนะครับ
อุ๊ยแม่ก็สะบัด ลูกก็สะบัดอ้าวตาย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 
ตรงไปทางไหนข้างหน้าตรงไปนู่นไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับผมตรงไหนเข้ามาถึงแล้วครับผม ไม่ไหวครับ
เบรกเบรกแล้ว
เอาไฟโซดาคอยพิชยอ
เบรกบ่อยู่นะ
ไปแม่ไปนำหัวหน้าบ่อยไหม
เดี๋ยวๆโอ้ๆโอ๊ยตายๆ
โอ้สะพานพังนะครับข้างหน้า ดินถล่ม
เดี๋ยวหัวหน้าตามไปก่อนเลยหัวหน้าตามไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะถอย
ครับผม
โทษโทษหลายๆหัวหน้า
เสียงหัวหน้าตาคือบริษัทเจียวคือตะกี้วะ ไซแลนด์ได้ขึ้นสูงสูงสูงกว่าเดิม
ไม่ไม่ไม่
บอลในอินไอบอลใน เดียวเลยครับหัวหน้าพี่จะบอลในโทรศัพท์เป็นบอล
นะ แถวนี้ขายตรงไหนนะ
ไม่ครับ
แถวนี้ขายตรงไหนนะ ขายข้าวตรงไหนนะ
ดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ ทำวัว
โอ้ๆ
โอ้มาโรงงานอันนี้โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร
ดูข้างหลัง
เอาอยู่ข้างหลังเหรอ
อ้าวๆ
ไม่รู้ถึงเนี่ยครับเดี๋ยวจะ มันมีทางหรือเปล่าเนี่ย
อ่าดูหน่อยครับผม
เอาผู้ใดคืออ้อมมันไปทางพุ่นบัดนี้คอยก็อ้อมเขานี่แล้วบัดเอาใจเอกันแล้วไผก็ไผเลยเยอะ
<laughs>
นั่นรถไข่รถหน้าติดพ่อน่ะเอ้าบ่มีใจเหรอ เอาวนไปวนมาเลยนะ
<laughs>
เดียวมากเลยคือไปทางใดผู้นึงหันหน้าใส่ผู้นึงก็หันหน้าใส่อีกตา
ครับ
มันเป็นกูหันหน้าใส่กันไปครับไปข้างหน้า
อ้าวเลย
โอ้ข้างหลังนี่มาพี่บอย ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่
หือ
อันนี้ได้ไหม
มันต้องหาทางไปฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ อันนี้ครับเครื่องอะไรครับเนี่ยโอ้เครื่องนี้ ล้างมัน
อ้าว
โอ้ <laughs>
อะไรกันครับเนี่ย โอ๊ยตาย ชนกันแล้ว พี่บอยครับสรุปเราไปถึงไหนครับ
ไม่รู้จริงเนี่ยช่างตารับงานมาครับเนี่ย โยนให้เลยครับ
<laughs>
<laughs>
อยากตามบอก หายอีกแล้ว
ตามมาครับพี่บอย ซอยนี้แหละครับไปซอยนี้แหละ
มาบอก โอ้รถ โอ้โหบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เลยนี่ขนาดจอดอยู่ซื่อๆนะ โอ้ยตายตายตาย ตายคักๆ
เรามาโรงงาน ผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้สิบล้อวุ่นเลยครับผม
หลายซอย
วิ่งวนเข้าในอุตสาหกรรมแห่งนี้ครับไม่รู้ว่าขายตรงไหน ไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อย
โอ้36ก็ไปชิลเลยครับ
โอ้ต่อไป
เอาเจอรถ พอใหญ่ทรัพย์สุภกรเข้าไปครับ
เออ
คอผู้ดำปีเลยครับผม
ทาง ทางตายแล้วข้อยวนวงเวียน
เออผู้ใดแลนวุ่นนาน
เหี้ย
<laughs>
ผู้ใดแลนวุ่นเลย โค้งเคงโค้งเคงไปเลยนะ
รถข้อยมันเด้งดีขนาดเดะหัวหน้า
อ่ะไปทางไหนวะน่ะ ขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ
วิ่งวิ่งเลาะแม่น้ำเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ขึ้นข้างบนแล้ว
อ้าว อ้าวผิดอีกแล้ว
โอ้
บอยพามาผิดอีกแล้ว
โอ้เฮาตาเข้าไปไวอะรถเขาแรงเนาะ
เราลงกลับที่เดิมไหมหัวหน้า
อ๋อนี่นี่ครับหัวหน้าถึงแล้วครับโอ้เลี้ยว
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขวาเลี้ยวซ้าย ขึ้นมอหน่อยหน่อยครับหัวหน้า
โอเคครับ
อ้าว เดี๋ยวสรุปทางไหนนี่
คือมาทำไม
อิหยังครับเนี่ย ข้อยผิดเอง
โอ้ เมกาเอ้ยไม่ใช่ เมกากันนะ เมกาเมฟ้าเอ้ยห้างสรรพสินค้าตัวนี้ครับพี่น้องเขามาส่งเขาอยู่ ห้างสรรพสินค้านี่
<laughs> ห้างสรรพสินค้าซื้อข้าวครับหัวหน้า
อ้าว ตายแล้วผมไอ้ตรงนี้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขวานี่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้รถคันนี้ดำได้สองแบบสองดำพร้อมกันเลยอะ
จ้า อย่างง่ายได้ครับ
อ้าวอย่าบอกนะขึ้นเนินไม่ได้ ตาย
โอ้ยรถอย่างแรง420เลยนะครับแต่ว่า
โอ้ผู้ใดรักนาง เออเนี่ยรักนางใส่แล้ว
โอ้โฮ
เมียสั่งห้ามท้อ เดี๋ยวไม่พอใช้หนี้
ไอ
<laughs> รถกำนันครับหัวหน้า <laughs> นิรนามดีเซลด้วยโอ้โหรถเขา
รีบไปหน่อยครับไม่เข้ารางโอเค เอาใครเปิดไฟครับโอ้สว่างจ้าจังเลยเปิดไฟ
โอ้โหลานจอดรถยาวแล้วเว้ยลานจอดรถโคตรเยอะเลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ร้านจอดรถเยอะมาก
โอ้รถ หัวหน้ากองนี่ขับรถมือเดียวด้วย แบบที่ มือหนึ่งผาดบ่อไว้มือหนึ่งผาดบ่อไว้ได้มือหนึ่งขับมือหนึ่ง
เท่อีกแล้ว
ไปครับทุกคน ได้เวลาเที่ยวห้างไหม เอาหน้าตาไปชมห้างหรือยัง
มาอยู่
ห้างอยู่ในเขาครับทุกคน
โอ้โห
ผู้ใดจะมาเที่ยว
บ้านเนาะเนี่ยเรียกว่าอำเภอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฮะ
เอ้าเขาเทกันเสร็จหมดแล้วเหรอ
แล้ว
เอ้าเหลือผมคนเดียว
โอ้มีแม็กซ์ มี
เราไปเที่ยวเซเว่นดีกว่า
โอ้ทางใหญ่เพียบ
นี่ครับหัวหน้าไปเราไปเดินเล่นกันไหมครับที่ห้างครับหัวหน้าเดี๋ยวค่อยไปตำเที่ยวสองครับ นี่ครับเดี๋ยวรถไปจอดในห้างเลยครับสรรพสินค้ามีไนกี้ด้วยครับ
อ๋อ
แล้วเมกาบางนาด้วยครับอีเกียด้วยมีเกียด้วยครับหัวหน้า
ใช่ เฟอร์นิเจอร์
โอ้โห
โอ้ที่จอดรถเยอะครับพ่อหน้า ดู
จอดได้เป็นหมื่นคันนะคุณนะ
ผมตกอะไรครับเนี่ยแล้วผมตกท่ออะไรกันเนี่ย
โอ้
ท่อระบายน้ำอุ้ยเรียบร้อยจมครับผม
อืม
ก็
<laughs>
ไม่ขึ้นครับพ่อหน้าปิ๊กเอ้ยขึ้นไปแล้วโอเคจัดครับ อุ้ยจมครับตรงนี้จมเฉย
โอ้โหตกท่อ
นี่ครับหัวหน้าผมเข้ามาใน โรงนี้แล้ว
เอาเรียบร้อยครับพ่อหน้าปิ๊กตกท่อลูกพ่อหน้าปิ๊กตกท่อ
เอ้า
รถผมน่าจะพังนะ
มันเป็นหยัง หม้องนี้มันเป็นหยัง
ตกท่อตกท่ออุ้ยที่อ๋อตกแมพครับเรียบร้อย
เรียบร้อย แม่จ๋าลูกลาก่อน
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ข้างหลังครับ
<laughs>
อ๋อมัน
อ๋อนอนไปแล้วนะครับ
มันข้างล่างนี่หว่า
เอานาตะวันไฟไหม้ทั้งหลังไฟไหม้ทั้งหลัง
หือ
เอารถดับเพลิงโทรรถดับเพลิงมา
เดี๋ยวรถดับเพลิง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 
รถดับเพลิงรถดับเพลิง
อ้าวพ่อใหญ่
รถดับเพลิงรถดับเพลิง
โอ้
เอาหัวหน้าลงมาโดด
รถไฟก็ความรถไฟก็ความ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
รถดับเพลิงรถดับเพลิง
เอ้ยไฟไหม้
199 199
ไฟไหม้เฉยครับ
มีรถเข็นไหมครับพี่บอย
ฮะ
มีรถเข็นด้วยครับ
ใช่ใช่
รถเข็นน้ำ
โอ้ เข็นที่อยู่ในห้าง
เออรถส้น
ใช่
ไปชลบุรี
นี่
อ้าวเออได้แล้ว
นี่ไงรถเข็นนี่
อุโมงค์
นี่
ห้างไม่ได้มีแค่ข้างบนนะครับหัวหน้าข้างล่างก็มีนะครับเนี่ย
เอารถเข็นเข็นไม่ได้
มีชั้นใต้ดินอีกเยอะแยะเลยครับหัวหน้า
หัวหน้าขับรถไปไหนเนี่ยอ๋อนี่หัวหน้าเหรอนะ โอ้พวกนี้
โอ้ แบบนี้โอ้โหน่าเล่นครับน่าเล่น
แต่ว่าเราขึ้นสรรพสินค้าเรานี่นอนหาสินค้านี่ละ
พอมีแบบว่ามาส่งของสินค้าในใต้ถ้ำด้วยครับหัวหน้า
โอ้ต้องไอ้คอนเทนเนอร์ครับสินค้าหันหนึ่งเนาะ
มี
เดี๋ยวรอ
เข้าทางไหนหัวหน้าเนี่ย
เนี่ยใน
มี ทางลอดอุโมงค์แบบลอดอุโมงค์ใต้ห้าง
อาใช่ๆ มีอุโมงค์ใต้ห้างครับหัวหน้าข้างล่างอะข้างล่างห้างอะครับหัวหน้าเป็นเขาเรียกยังไงเป็นแบบว่าส่งแบบว่าเหมือนต้องเราต้องวิ่งพกตู้มาส่งสินค้า ใต้ห้างครับชั้นใต้ดินครับผม
ชั้นใต้ดินอ่ะนะ
ใช่ๆครับพี่โอ้โฮ
ไหนนะเข้าลงทางไหนเนี่ย
ใส่
น่ะ
ลงทางไหน
ลงทางนู้นนะครับหัวหน้าวิ่งไปตูดรถผมอะครับก็แล้วก็กระโดดลงเลยครับผม <chuckles>
<laughs>
เอาตัวลงข้างหน้าเหรอทะลุ
ฮะ
ไม่ได้รถ
กำแพงนี้เข้าไปปะ
เอ่อเถ้าแก่รถปิ๊กอะครับหัวหน้า
อ๋อ
ข้างล่างมีกำแพงเอ๊ยมีชั้นใต้ดินอยู่ครับผม
มันลงยังไง
อ๋อตกแล้วตับโอ้เจ็บเลย
ใส่
<chuckles> ขาหักไหมครับ
ทางไหน
<chuckles>
เฮ้ยแต่ว่ามันลอยอยู่นะข้างหน้าเรา ทำไมผมลอยอยู่ผมเดินบนหลอดไฟไหม
อ้าวมัน
รถสิบล้อชนรถเข็นน่ะไม่ได้ด้วยครับ
เอ
<chuckles> รถสิบล้อล้อฟรีอะโอ้โฮ
อ้าวหัวหน้าเหยา
<chuckles>
ครับ
รถเข็นของอะ
อ๋อมันผมว่ามันจะมีทางมาข้างล่างแน่เลย
โอ้นี่
มันยังมีทางลงบ้างมันมีทางมาข้างล่าง
ใช่ใช่ครับผม
ทางลงมานี่น่าจะเคี้ยวน่าดูครับผมว่า
ผมไม่ลงพื้นได้ไม่ได้เลยครับคืออุ้ยมีที่ขายด้วยข้างล่างครับ โอ้จริงด้วยมีคนตู้รถมีตู้หัวลากด้วยครับเป็นตู้ของมันฝรั่งแทงทอดกรอบ
ใช่ๆครับหัวหน้า อย่างเฟี้ยวเลยครับหัวหน้า
มันต้องมีข้างล่างอะหัวหน้าไปหัวหน้าหยองไป กลับเมือเมือเมือ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ชนอีก
เมือเมือ
เอาใส่ละรถเขาไปใส่เบิดละ
<chuckles>
อ๋ออยู่นู่นครับไป
รถเขาเมือเบิดแล้ว เขาเมือเบิดแล้วเขาเมือเบิดแล้ว เอ้า รถข้อยติดบัดนี้
โอ้ map นี้ถือว่า
มันมีวิ่งตู้น่าจะมันกว่า
ยิ่งใหญ่ครับ ใช่ ๆ
เฮ้ยโดนด่ามัวแต่ไม่มองรถนะครับผม
มัวแต่ไม่มองรถ <chuckles>
<laughs> มัวแต่ไม่มองอะไรไม่รู้
โอ้โฮ ถ้าวิ่งตู้ไปแบบ ถ้าไปลงอันนี้นะ โอ้โฮ ตายเลยครับหัวหน้า ถ้า
ทำไมพี่
วิ่งตู้ของไปลงบิ๊กซีอะ โอ้โฮ ทางขึ้นเขาแบบ สุดยอด
โหดนะพี่
โอ้ โหด โหด โหดมากครับผม
โคตรชันนะโคตรชัน
ใช่ แล้วก็ทางกันดารด้วยครับ <chuckles> ไม่มีหมู่บ้านคนเลยครับ
ไม่มีคนมาเที่ยวห้างเลย
<chuckles>
ไม่มีแม้แต่คนเดียวเดิน
โอ้โฮ ทางนี้สุดยอด โอ้โฮ เอาเรื่องครับ อย่างงี้ ผมบอกเลย ขับนี่มีท้อแท้กันเลยครับผม
ยากอีกแล้ว ต้องไปทำ ต้องไปทำหัวลากอีก
<chuckles>
อ๋อโอเค
โอ้ เข้ามาทางนี้ได้ ปึ๊บ ชั้นใต้ดิน
โอเคทุกคนไว้ก็พอแค่นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะครับ
ผม
ฝากติดตามผมด้วยแล้วก็หัวหน้าบอยก็มาติดตามผมด้วยนะครับ
แล้วทุกคนมาติดตามผมด้วยนะครับ
ผมฝากเนื้อฝาก
ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วก็ติดตามกันไปกันมาอยู่นี่นะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย